นับตั้งแต่ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมา 20 กว่าปี ผ่านช่วงเวลา ผ่านยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อาร์แซน เวนเกอร์ ต่อมาก็โชเซ่ มูรินโญ่ที่เชลซี อันเช่ที่เชลซี อันโตนิโอ คองเต้ โรเบโต มันชินี่ที่แมนซิตี้ หรือแม้กระทั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลา และก็เจอร์เกน คล็อปป์ คุณรู้ไหม คุณเชื่อผมไหม เอางี้ดีกว่า ผมไม่เคยเห็นโค้ชคนไหนแม่งเก่งเท่าเอริค เทนฮากเลยอ่ะ ไม่มีครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนัดต่อนัด ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาสองครั้ง บอลถ้วยในประเทศก็เป็น 10 ครั้งอ่ะ หรือแม้กระทั่งโชเซ่ มูรินโญ่ที่เคยคว้าแชมป์แบบเสียประตูแค่ 15 ลูกในพรีเมียร์ลีก อาร์แซน เวนเกอร์ที่พาทีมแชมป์ไร้พ่าย เป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แชมป์สี่สมัยซ้อน แชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยซ้อนอะไรเงี้ย ได้ 100 แต้มในพรีเมียร์ลีก เจอร์เกน คล็อปที่ได้แชมป์ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบ 99 แต้ม อันโตนิโอ คอนเต้ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพ หรือใครอีกอะ โรเบโต มันชินี่ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ ไม่มีใครครับ ผมบอกเลย ทั้งหมดมัดรวมกันมาเนี่ย เผลอๆ แม่งยังสู้เอริค เทนฮากคนเดียวไม่ได้อะ ไม่ใช่ฝีมือนะ ปาก ปากมึงแจ๋วมาก คือผมเบื่อมากที่ต้องมาทำคลิปของไอ้เหี้ยนี่ทุกครั้งที่แบบฟอร์มไม่ดีแล้วมึงให้สัมภาษณ์แบบ มึงเรียกทัวร์ ผมแบบ มึงไม่อายแต่กูอายมาก คือด้วยฟอร์มการเล่น ด้วยผลงานในสนาม ด้วยรูปแบบการเข้าทำที่ไม่มีความหลากหลาย ด้วยกองหลังที่พลาดง่ายๆ บ่อยๆ ไอ้สัตว์ล่าสุดมึงภูมิใจกับการเก็บได้สี่คลีนชีท คือพูดอยู่นั่นแหละ เฮ้ย เราเก็บได้สี่คลีนชีทนะ เราพัฒนาขึ้น เราดีขึ้น แล้วที่มึงยิงได้แค่ห้าลูกอะ แล้วที่มึงอยู่อันดับ 14 อะ ไม่พูด ไม่รู้ไม่เห็น อ๋อ อยู่อันดับเท่าไหร่ไม่รู้ กูไม่รู้ครับ 14 ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากูอยู่อันดับที่เท่าไหร่ แต่ทีมกูดีขึ้นเรื่อยๆ นะ ทีมกูอยู่ในช่วงแบบ อยู่ในช่วงกระบวนการนะ อดทนนิดนึง อย่ามาตัดสินกูตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่มาตัดสินกู มึงเห็นไหม 2 ปีแรกกูกระท่อนกระแท่นยังไง สุดท้ายกูจบด้วยการมีแชมป์ เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ กูอาจจะพาทีมเข้าชิงยูโรปาลีกก็ได้ อาจจะจบท็อปโฟร์ก็ได้ หรืออาจจะมีแชมป์ลีกคัพบวกเอฟเอคัพเลยก็ได้ จะไปรู้ได้ยังไง เนี่ย โอ้ ผมแบบ ผมปวดหัวกับการแบบ ปวดหัวกับฟอร์มในสนามก็พออยู่แล้ว ต้องมาปวดหัวกับการให้สัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากอีก คืออย่างที่ผมบอกอะ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่แบบ โอ้โห ผมไม่เคยเห็นเขาพูดอะไรแบบเนี้ย เขาไม่เคยยกมาเลย ผมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาเท่านี้เท่านี้ ไม่มี เป๊ป กวาร์ดิโอลาอย่างเงี้ย เวลาแพ้เขาก็ตำหนิลูกทีม ไม่ใช่ตำหนิลูกทีมดิ ตำหนิแท็กติกตัวเองบ้างล่ะ ต้องบอกปรับปรุงบ้างล่ะ แก้ไขตรงนั้นตรงนี้บ้างล่ะ โอ้ ปวดหัว แล้ววันนี้เดี๋ยวเขาประชุมกันที่แมนเชสเตอร์นะ บอร์ดบริหารนะ เมื่อวานมากันเต็มเลย วันนี้ประชุมที่แมนเชสเตอร์ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปประชุมที่ลอนดอนนะครับ ก็มาดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร มีทั้งโอกาสรอดและมีโอกาสไม่รอดที่ค่อนข้างจะสูงกว่าโอกาสรอด กดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกัน โคตรเก่ง เก่งมากไอ้สัตว์ มึงเก่งมากเทนฮาก